ในส่วนนี้เราเน้นเรื่องของความอยู่สบายใช่ไหมครับที่นี่เราก็เลยวางครับโซฟาใหญ่จัมโบ้พิเศษ แล้วก็จะมีตัวทีวีอยู่ตรง center นะครับตัวบริเวณที่เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับเราออกแบบมาเป็นโต๊ะกลมครับแล้วก็มีตัวที่สไลด์กลางได้ด้วยนะครับหน้าต่างนี้โจทย์ก็คือเราอยากมีช่องแสงธรรมชาติเอาไว้ครับแต่เราก็ไม่อยากได้ม่านเราจะทำยังไงดีนะครับ partition นี้ครับปิดได้ครับเราก็จะปิดออกมาก็จะทำหน้าที่แทนม่านครับเราออกแบบนะครับจากคน ไปสู่ของนะครับ สวัสดีครับเพชรนะครับดีไซเนอร์ ต.ตกแต่งนะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่ศุภาลัยนะครับพหลโยธิน 50ซึ่งคอนเซปต์ที่นี่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความอยู่ง่ายอยู่สบายนะครับคอนเซปต์ก็คือจะเป็นสีขาวๆแล้วก็มีแซมกระจกหรือมีความ glam อยู่เล็กน้อยนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ3ชั้น ซึ่งเราก็จะบิวกันในคอนเซปต์ที่ตรงไปตรงมาเลยเน้นอยู่สบายเลยเรามาดูกันจังหวะแรกครับว่าเราเข้าประตูมาแล้วเนี่ยซ้ายกับขวาเราเป็นอะไรนะครับทางซ้ายเนี่ยเราจะดีไซน์นะครับให้เป็นตัวเบาะนั่งนะครับสำหรับใส่รองเท้านะครับซึ่งชั้นข้างล่างครับเราก็จะทำเป็นที่เปิดนะครับสำหรับวางรองเท้าที่เราจะใส่ได้เลยอันนี้ก็จะง่ายๆนะครับสบายแล้วก็ทางในส่วนของ background ที่เรานั่งเนี่ยเราก็จะมีตัวกระจกชาทองไปด้วยซึ่งกระจกชาทองเนี่ยเราจะแต่งไปในแนวของทิศทางบ้านเดียวกันหมดนะครับกระจกเนี้จะอยู่ในหลายที่ซึ่งตรงนี้อรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับว่าเช็คการแต่งตัวก่อนออกจากบ้านได้ด้วยนะครับส่วนข้างบน เราก็จะทำเป็นตัวตู้นะครับที่เราจะไว้พวกของที่เราจะหยิบใช้ง่ายๆหน่อยครับอันนี้จะเป็นระยะที่เอื้อมถึงเลยก็ตกแต่งเรื่องของ ambient light เอาไว้ตรงจุดนี้เรียบร้อยนะครับ มาในส่วนของทางฝั่งขวาครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่สำหรับใส่รองเท้าได้แต่ว่าจะต่างกันนิดหนึ่งครับตรงที่ว่าทางข้างล่างเนี่ยครับเราจะเอาไว้สำหรับรองเท้าที่เราสอดใช้ได้เลยเช่นรองเท้าที่ใส่ภายในบ้านรองเท้าแตะหรือรองเท้าอะไรที่เราจะใช้ง่ายๆนะครับตรงนี้เราก็สวมไปได้เลยเราก็จะมีฟุตไลท์ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เราจะเรียกว่า outgoing นะครับอรรถประโยชน์ของเขาก็คือเราจะใช้ไว้สำหรับวางกุญแจสมมุติว่าคุณแม่จะออกจากบ้านก่อนหรือว่าคุณลูกจะออกจากบ้านทีหลังยังไงก็ต้องมาวางไว้ตรงนี้นะครับยังไงไม่ลืมแน่นอนตรงนี้อรรถประโยชน์นี้จะจำเป็นสำหรับครอบครัวนะครับที่มีสมาชิกในบ้านเยอะๆยังไงเราก็ต้องมาเช็คจุดนี้ก่อนออกจากบ้านนะครับในส่วนของตัวที่เก็บอันนี้จะ คล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้ก็จะใช้ง่ายขึ้นอีก เพราะว่าเราอาจจะทำต่ำลงมาอีกนะครับ เวลาเราเปิดออกมาก็เราก็จะเห็นเลยว่าของอะไรที่เราจะหยิบใช้หยิบฉวยได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้แฝดกันนะครับ ซึ่งเราจะต่อเนื่องมาที่ตรง living room ครับ ซึ่งจะเป็นตัวโถงใหญ่นะครับ ในส่วนนี้เราเน้นเรื่องของความอยู่สบายใช่ไหมครับที่นี่ เราก็เลยวางครับโซฟาใหญ่จัมโบ้พิเศษ <laughs> ก็โซฟานี้ก็คือจะเน้นเรื่องของการนั่งนุ่มสบาย แล้วก็จะมีตัวทีวีอยู่ตรง center นะครับ ในงานออกแบบของเราตรงนี้เนี่ยเราออกแบบตัวทีวีให้อยู่ของ center แล้วเนี่ยเราเพจหลังนะครับเป็นตัวหินนะครับ ซึ่งหินเนี่ยเราต่อเนื่องเป็น top ไปด้วยเลยนะครับ อันนี้เราต่อเนื่องกันไป ในส่วนของปลั๊กครับ เราเผื่อไว้ให้เป็นปลั๊กที่เราจะใช้สำหรับการชาร์จแบตเป็นอะไรอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากตัวโทรทัศน์นะครับ ในส่วนของปลั๊กที่มีในโทรทัศน์เนี่ย อันนี้เราซ่อนไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว อันนี้สายก็จะไม่เกะกะกันนะครับ แล้วก็เรามีตัว lighting ครับข้างๆสำหรับให้อารมณ์ของ ambient light ครับ ในมุมมองนี้ที่เราออกแบบไว้อะครับ ตัว ambient light ตรงนี้เราสามารถเปิดได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟหลัก ก็จะให้อารมณ์เหมือนเราอะอยู่ในโรงหนังนะครับ เราต่อเนื่องมาที่ตัวม่านนิดนึงครับ ตัวม่านเนี่ยถ้าเป็นศุภาลัย Elegant จะเป็นทรงม่านประมาณนี้ครับ ซึ่งจะมีหน้าต่างคู่ ตอนที่เราดูหนังนะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างคู่นี้ ซึ่งเราก็แก้ปัญหาด้วยการติดม่านปิด ตรงนี้ครับเราจะสามารถติดม่านปิดได้ 2 แบบครับ ก็คือจะเป็นม่านพับแบบนี้ หรือจะเป็นม่านคู่นะครับที่มีทึบกับโปร่ง ซึ่งตรงนี้เราได้เว้นไว้แล้วครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นม่านคู่เนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่าเราเว้นไว้อีก 25 เซนในงานออกแบบเราก็คือจะเผื่อไว้ในอนาคตด้วยเสมอ เรามาต่อเนื่องกันที่ dining ครับ ตัวบริเวณที่เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ เราออกแบบมาเป็นโต๊ะกลมครับ แล้วก็มีตัวที่สไลด์กลางได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราออกแบบไว้เป็น 6 ที่นั่ง ซึ่งสามารถจะบวกได้อีก 2 นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแขกมาเพิ่ม ก็เป็นลักษณะของโต๊ะ6บวก2ซึ่งในงานออกแบบที่เราเสริมกันไปกับโต๊ะตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ เป็น cabinet ครับสำหรับ ไว้พวกของที่เตรียมไว้ครับสำหรับเสิร์ฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าของทานเล่นนะครับ ก็จะมาวางตรงนี้พร้อมกับมีตัว cabinet ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้หยิบฉวยง่าย ก็คืออะไรที่เราเตรียมจะเสิร์ฟเนี่ยเราสามารถจัดไว้ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าครัวไปเข้าครัวมานะครับ แล้วเราก็ไปต่อเนื่องครับในครัวครับ ก็ kitchen เรานะครับ เป็นครัวในครับ ในส่วนของครัวในเนี่ยเราออกแบบให้ตัวตู้เย็นนะครับเป็น maximum size นะครับก็คือไซส์ใหญ่สุดครับ maximum size นะครับที่เราออกแบบไว้ให้ใหญ่สุด เพราะว่าครัวตรงนี้จะเป็นครัวในที่ใกล้กับ dining ที่สุดนะครับก็คือเวลาที่เราไปใช้ของที่เราจะแช่น้ำดื่มอะไรเนี่ยมันจะได้ง่ายๆครับแล้วก็เนื่องจากที่เนี่ยครับสมาชิกของครอบครัวเยอะครับก็เราก็จะได้ใช้ตรงนี้เต็มที่ไปเลยนะครับในส่วนของตัวเคาน์เตอร์อื่นๆนะครับเราจะออกแบบร่วมกับตัว Fit In ครับ Fit In ก็คือเช่นขยะ ที่เปิดออกมาอยู่ข้างในได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเน้นเรื่องของอะไรที่ทำสบายๆง่ายๆนะครับในครัวในตรงส่วนนี้เน้นโล่งๆครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นเตาแก๊สหรือว่าเป็นการทำอาหารหนักๆครับอันนี้เราก็จะออกแบบไว้ในครัวนอกแยกกันเลยครับในส่วนฟังก์ชันเราก็จะเน้นเรื่องของการใช้งานครับ เราขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ living 2 ครับ ซึ่ง living 2 เนี่ยจะเป็น connecting living นะครับ เราจะเห็นว่าตัวที่เราแบ่ง section ไว้เนี่ย เราจะไม่ได้ทำให้ห้องนี้มันเป็นแบบ private จ๋าๆ ก็คือเป็นส่วนตัวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปิดแล้วก็ปิดได้ถ้าเราต้องการเป็นส่วนตัวหรือเราต้องการให้ตรงนี้มัน connect กันกับชั้น1นะครับก็จะมีตัวเชื่อมก็คือจะเป็นตัว chandelier ครับที่ให้แสงสว่างทั้ง2ส่วนนะครับทั้งในส่วนของชั้น 1 แล้วก็ตัวห้องนี้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ที่เราออกแบบไว้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว living ที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับกับทีวี 75 นิ้วที่อยู่ตรงกลางห้องนี้เลย แล้วก็คอนเซปต์เดิมครับที่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการอยู่สบายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโซฟาก็ยังจัมโบ้นะครับเหมือนข้างล่างเลยครับแค่อรรถประโยชน์ที่แยกใช้อะเป็นแค่เพียงตรงเนี้ยจะเป็นชั้น 2 ที่อาจจะมาใช้เป็นในส่วนของครอบครัวมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูในงานออกแบบครับที่เราแก้ปัญหาตรงฝั่งนี้ไว้นะครับก็คือตรงนี้เราจะเล่นระแนงมานะครับซ้ายกับขวานะครับแฝดกันแล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่องที่เป็นสำหรับวางของโชว์ของสะสมตรงกลางนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเน้นเรื่องของการใช้งาน living ในส่วนของ entertainment มากกว่า ก็จะเห็นว่าเราแบ่งสัดส่วนของตัวทีวีอันนี้ 75 นิ้วเลยนะครับที่วางได้ แล้วก็อาจจะขยายไปได้ถึง 85 อันนี้เราเผื่อไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเคาน์เตอร์ครับในชั้นล่างที่เราวางไว้ ในส่วนนี้เราจะสามารถลอดสายครับ พวกสายไฟเราจะวาง PlayStation เราจะเล่นเกมสวิตช์คาราโอเกะตรงนี้เราออกแบบไว้ให้พร้อมหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าบานครับสำหรับเก็บของ ตรงนี้ก็พร้อมไว้สำหรับเก็บพวกของที่เราไม่อยากจะเห็นนะครับ ในส่วนของเรื่องตัวแสงเนี่ยเราเน้นเรื่องของค่าแสงที่2ครับ ก็คือจะเป็นพวก ambient light ครับ ก็จะเห็นว่าจะมีอยู่ตรงส่วนนี้นะครับใต้ทีวีแล้วก็ตรงส่วนข้างๆ เวลาที่เราดูหนังเนี่ยเราสามารถที่จะปิดไฟหลัก แล้วก็เปิดไฟรองนะครับ จะได้อารมณ์เหมือนโรงหนังเหมือนกับข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทริคในเรื่องไฟนิดหนึ่งนะครับ ก็คือในงานออกแบบของเราเนี่ยเรื่องของไฟเนี่ยโดยเฉพาะค่าแสงที่2นะครับ ค่าแสงที่ 2 ก็คือค่าแสงที่เราจะเป็น indirect light ก็คือแสงที่เราจะไม่แยงตานะครับ เช่นใช้ในการดูหนังนะครับ ใช้ในเรื่องของค่าแสงที่ให้อารมณ์นะครับ ambient ก็แปลว่าให้อารมณ์นะครับ อย่างเช่นตรงจุดนี้ครับที่เราออกแบบไว้ให้ก็คือเราจะเปิดค่าแสงที่2ครับ เราก็จะเป็นค่าแสงที่ลงมาข้างล่างครับ จะไม่กระทบกับตา เวลาที่เราดูหนัง เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดตรงเนี้ยมันจะให้อารมณ์ที่ เหมือนเราอยู่ในโรงหนังนะครับ ก็คือจะมืดพอดีไม่สว่างเกินไป แล้วก็เราจะมาเน้นภาพตรงทีวีมากขึ้นครับ นี่คือความสำคัญของค่าแสงที่ 2 ที่เราออกแบบไว้ เราอยู่กันที่ตัว bedroom หลักนะครับ ก็คืออยู่ที่ชั้น 2 เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันเลย bedroom หลักเนี่ยเราจะมี 3 ส่วนหลักๆครับ ก็คือในส่วนของตัวหัวเตียงนะครับที่เราบิวแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับอันนี้จะเป็นตัวตู้เสื้อผ้าครับนี่เราจะยาวพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนสำคัญสุดท้ายครับ ก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์นะครับที่เป็นตู้กระเป๋ากับตู้ที่เราโชว์ของเก็บสะสมนะครับ ผมขออธิบายในส่วนแรกก่อนนะครับ ก็คือตรงส่วนหัวเตียงครับ ในส่วนหัวเตียงเนี่ยเราได้ทำการจัดการ defect ครับ ซึ่งเป็นเรื่องของตัวหน้าต่างครับที่อยู่ทางฝั่งนี้นะครับ หน้าต่างนี้โจทย์ก็คือเราอ่ะอยากมีช่องแสงธรรมชาติเอาไว้ครับ แต่เราก็ไม่อยากได้ม่าน เราจะทำยังไงดีนะครับ เราก็เลยออกแบบให้ตัวนี้ครับ partition นี้ครับ ปิดได้ครับ เราก็จะปิดออกมา ก็จะทำหน้าที่แทนม่านครับ แล้วก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวหัวเตียงเนี่ยครับไปตลอดแนวเลยนะครับ ในส่วนที่ถ้าตรงนี้ขยับได้ใช่ไหมครับที่เป็น partition เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของส่วนบิวครับทางฝั่งนี้ครับ ซึ่งตรงบิวทางฝั่งนี้เราได้ทำตัวปลั๊กนะครับเสริมไว้ด้วยสำหรับชาร์จแบตนะครับฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นใน2ส่วนเนี่ยต่อให้มีตัว partition ที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยระบบไฟก็ยังใช้ได้นะครับเหมือนเดิม เรามาดูกันในส่วนต่อเนื่องครับที่เป็นตัวหัวเตียงแล้วก็ต่อไปที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ในฝั่งนี้เราก็จะมีตัวโต๊ะนะครับที่เป็นตู้ข้างหัวเตียงครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปกับตัวตู้เสื้อผ้า ในส่วนช่องเล็กๆ ตรงนี้ครับประมาณ 50 เซนเนี้ยผมจะทำเป็นช่องที่สามารถหยิบใช้หยิบฉวยได้ จะสังเกตว่าเอ๊ะแล้วทำไมตัวบานเนี่ยมันลงไม่สุดถูกไหมครับ ตัวบานที่ลงไม่สุดเนี่ยมีเหตุผล 2 อย่างครับหนึ่งก็คือเราออกแบบให้เวลาที่เรานอนนะครับในระนาบที่นอนเนี้ย <laughs> เรานอนอ่ะเราจะได้ไม่เห็นตัวแสงสะท้อนของเราเองครับ ผมก็เลยหลบมุมตรงนี้ให้นะครับ ในเหตุผลที่ 2 ก็คือตรงนี้เนื่องจากตัวบานนะครับมันอาจจะกระทบกับ ตัวโต๊ะหรือว่าอื่นๆนะครับในอนาคตที่เราอาจจะมาวางที่สูงขึ้นหรือเตี้ยลง อันนี้เราไม่ทราบ ซึ่งเราออกแบบเผื่อไว้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมตัวหน้าบานถึงมาไม่สุดแล้วเราก็เว้นไว้แค่นี้นะครับ มาในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยผมเรียงตั้งแต่หัวเตียงจนมาถึงท้ายเตียงเกือบจะออกประตูเลย เพราะว่าโจทย์ของที่เนี่ยครับเน้นอยู่สบายครับใช้งานจริง เพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาเต็มเลยครับ maximum พื้นที่ให้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ยังคำนวณพื้นที่ส่วนที่เหลือไว้ให้อยู่นะครับ ว่าห้องนี้สามารถใช้งานได้เป็นปกติในจุดอื่น ๆด้วยนะครับตู้เสื้อผ้าผมก็จะเรียงเลยว่าตู้เสื้อผ้าแขวนบนแขวนล่างแขวนบนนะครับ แล้วก็มีตัวลิ้นชัก ตรงนี้ก็จะแขวนเป็นชุดเดรสชุดยาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเก็บเสื้อผ้าได้เป็นผ้าพับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าในแต่ละตู้มีอะไรบ้าง ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในห้องนี้เราเกิดจากการเก็บพฤติกรรมของลูกค้านะครับว่ามีเสื้อผ้าประมาณกี่ชุดแล้วก็เราใช้เดรสยาวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยออกมาเป็นตู้นี้ทั้งหมด ครับ ในส่วนสุดท้ายครับของห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ตู้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เก็บอะไรบ้างเช่นเราออกแบบไว้ให้เก็บพวกกระเป๋าครับ แล้วก็เราออกแบบทั้งฝั่งนี้ให้ความลึกน้อยลงหน่อยครับเพื่อที่จะเก็บเป็นชั้นหนังสือของสะสมนะครับพวกของเล่นอย่างเงี้ยครับก็จะโชว์เห็นมาเลยที่เราทำตรงนี้เป็นบานเปิดเพราะว่าเราเวลาโชว์ของสะสมใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าของสะสมเนี้ยมันเห็นเลยแล้วก็ลดหลั่นความลึกลงไปเพื่อที่ห้องนะครับจะได้ดูไม่ตันเกินไปส่วนตรงนี้ที่เราปิดไว้เพราะว่าเราจะเก็บของที่มันอาจจะรกตานิดนึงครับก็จะได้ซ่อนไปพอดีสวยงามครับ ในฝั่งที่เป็นตัวทีวีครับอันนี้เราก็จะ recenter ห้องให้ตัวทีวีตรงกับเตียงเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ใช้ดูได้เลยซึ่งจะใช้ดูได้2ระยะครับก็คือจะเป็นระยะเตียงนะครับหรือว่าจะเป็นระยะปลายเตียงที่เอาโซฟาในอนาคตเนี่ยมาตั้งได้อันนี้ผมเซตค่าองศาให้ดูได้ทั้ง2ระยะเลยยังไงก็ไม่บังหัวกันแน่นอนครับ เรามาอยู่กันที่ชั้น3นะครับซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็น bedroom หลักอีก1ชั้นทำไมผมถึงพูดว่า bedroom หลักเพราะว่า bedroom หลักที่เนี่ยครับจะมี2ชั้นก็คือชั้น2กับชั้น3ซึ่งจะเป็นขนาดเดียวกันเลยนะครับซึ่งตรงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่า มิติของห้องนะครับเหมือนกันเลยแต่มีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับในสัดส่วนของความต้องการแล้วก็สิ่งที่เราตอบโจทย์ลูกค้านะครับในการบิวให้เดี๋ยวเรามาดูกันจุดแรกครับเป็นจุดที่เป็นหัวเตียงครับถ้าจำได้นะครับเมื่อสักครู่ก็คือเรามีการเปิดปิดหน้าต่างเพราะว่าโจทย์นะครับข้างล่างเนี่ยเราต้องการที่จะมีแสงธรรมชาติแต่ห้องนี้โจทย์ไม่มีครับไม่ต้องการแสงธรรมชาติเพราะนั้นเราก็เลยทำการปิดได้เลยเรียบร้อยตัวปลั๊กตัวสวิตช์ก็ยังอยู่ครบครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นครับต่อเนื่องมาตรงที่เป็นตู้เสื้อผ้าครับ ตรงตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะ continue จากตัวหัวเตียงใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ตู้เสื้อผ้าโจทย์ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเหมือนกันครับที่นี่ต้องการ maximum เต็มพื้นที่ครับแต่ว่าตรงบริเวณที่ต่อเนื่องกันตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวบานไว้ให้นะครับเราจะเปิดไว้เลยเพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้ต้องการนะครับเราก็ทำการตอบโจทย์ตรงนี้เรียบร้อยครับเรามาในส่วนที่3ครับในส่วนที่3เนี่ย ข้างล่างนะครับก็จะเป็นตัวตู้กระเป๋าใช่ไหมครับห้องนี้เราไม่ได้ต้องการตู้กระเป๋าครับห้องนี้โจทย์ก็คือจะเป็นตัวโต๊ะทำงานครับซึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยก็จะเป็นขนาดสำหรับ1ที่นั่งนะครับไซส์แบบพอดีพอดีเลยใช้โน้ตบุ๊กเขียนโน้ตอะไรแบบง่ายๆนะครับเบาๆสบายแต่ผมก็ยังไม่ลืมครับที่จะทำปลั๊กนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เวลาใช้งานก็จะได้ไม่ต้องมาลากสายเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวลิ้นชักครับเราทำคู่ไว้ให้เพราะว่าอันนี้เป็น requirement ของห้องนี้นะครับมาต่อเนื่องกันที่ตรงตู้สะสมครับของโชว์ของสะสมอันนี้เราก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับความลึกเท่าเดิมแล้วก็เป็นเรื่องของ ตัวโชว์เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ lighting ให้เรียบร้อยครับ จุดสุดท้ายครับก็คือตัว ทีวี ทีวีตรงจุดนี้เหมือนกันครับ layer ในการที่เราใช้ดูครับ ก็จะเป็น layer ที่เราจะนั่งดูเป็นตัวโซฟาใกล้ๆก็ได้ หรือว่าจะดูจากตัวเตียงเลยก็ได้ครับ ตรงนี้ก็จะไม่บังหัวกัน เพราะว่าเราปรับองศาของทีวีให้เรียบร้อยแล้วครับ โครงการศุภาลัยอิเลแกนต์พหลโยธิน 50 นะครับ ก็ที่นี่เราออกแบบนะครับจากคนไปสู่ของนะครับ ซึ่งในส่วนของงานที่เราทำนะครับที่ได้เห็นไปก็คือเราจะออกแบบในเรื่องของพฤติกรรมเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นใน theme and tone ของเรานะครับ ก็จะเน้นเป็นสีขาวนะครับ เป็น cozy อยู่ง่ายครับ สว่างๆ เราจะเน้นเรื่องของตัวโซฟาที่เข้าอยู่แล้วก็ใช้งานง่ายๆครับ เน้นดูทีวีนะครับเป็นหลักเราก็จะบิว เสริมในส่วนนี้ครับให้มันเด่นออกมานะครับให้อยู่ง่ายขึ้นนะครับบิวเรานอกจากที่จะตอบโจทย์เรื่องของพฤติกรรมแล้ว เราก็ยังแก้ปัญหานะครับหน้างานที่เกิดขึ้นด้วย 2 ส่วนรวมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 อันนี้เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อย ซึ่งมันก็คือ service นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นก่อน ระหว่างกลางแล้วก็ต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมี after service ด้วย ซึ่งเราก็รวมกันเป็น One service solution นะครับของเราทีม ต.ตกแต่งครับ แล้วก็โครงการหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเจอกันครับ